รูปราคะความยินดีในรูปฌานก็เป็นชื่อของตัณหา อรูปราคะความยินดีในอรูปฌานก็เป็นชื่อของตัณหา ฌานเป็นเหยื่อของตัณหาซะเองแล้วเราจะเอาฌานไปละตัณหาได้อย่างไร เนี่ยไอ้ที่ปฏิบัติกันอยู่ในประเทศไทยมันผิด เจริญฌานเพื่อละตัณหาจะเป็นอริยบุคคลโดยการเจริญฌานผิด ถ้าหากเป็นอริยบุคคลโดยการเจริญฌานได้ ก็เป็นอันว่าพระอริยบุคคลมีได้แม้นอกศาสนา จริงๆและมีอยู่ในพุทธศาสนาเท่านั้น เพราะฌานเนี่ยเขามีกันมาก่อนหน้าที่พระพุทธเจ้าจะทรงอุบัติเกิดขึ้นและก็ประกาศศาสนา ทั้งรูปฌานทั้งอรูปฌาน อย่างท่านอาลานดาบสอุทกดาบสได้อรูปฌานทีเดียวนะ สูงส่ง แต่ท่านทั้งสองนี้ไม่ได้เป็นอริยบุคคล พอพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นประกาศพระธรรมคราวนั้นจึง มีการรู้จักปฏิปทาที่เป็นเครื่องตัดตัณหากัน เป็นอย่างนี้ ทำไมถึงฌานไม่เป็นอุบายละตัณหา ก็ตอบว่าฌานนั้นมันสร้างสุขไง สุขในฌานจะมีสุขที่ไหนเปรียบได้ล่ะ สุขมีในที่ใดตัณหาก็ต้องตามไปในที่นั้น สุขเป็นสิ่งที่ใครๆเขาปรารถนา เพราะฉะนั้น จึงไม่มีการละตัณหาด้วยการเจริญฌาน ไม่มี โดยเหตุนี้พระอริยบุคคลจะเกิดมีกันขึ้นมาก็ต่อเมื่อพระพุทธเจ้าประกาศศาสนา ในมหาปรินิพพานสูตรท่านทั้งหลายบางหลายท่านก็ได้ฟังมาแล้ว ที่รับสั่งกับ สุภัททะ ที่มาบวชที่ที่เข้ามาฟังธรรมเป็นคนสุดท้าย ก่อนหน้าจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน อิมัสสมิงโขธรรมวินิเย สุภัททะ สัมมโนปิอุปรัปปติเป็นต้นนะครับแปลว่าในธรรมวินัยนี้แลสุภัททะ มีสมณะที่หนึ่ง นะมีสมณะที่สองมีสมณะที่สามมีสมณะที่สี่ ลัทธิของศาสดาอื่นว่างเปล่าจากสมณะทั้งหลาย สมณะที่หนึ่งคือ เออแหมตอบเก่งเสียมัดเลย <laughs> และที่หนึ่งคือพระโสดาบัน ที่สองก็พระสกทาคามีที่สามก็อนาคามีที่สี่ก็อรหันต์ เห็นไหมครับตรัสปฏิเสธขึ้นชื่อว่าวาทะคำพูดของพระพุทธเจ้าย่อมเป็นหนึ่งไม่มีสอง ถูกตามนั้นแหละ แสดงว่าการละตัณหาเนี่ยมีเฉพาะในธรรมวินัยนี้เท่านั้น เพราะอะไรหรือเพราะว่า มีปฏิปทาอื่นที่นอกเหนือจากฌาน ซึ่งศาสดาไหนๆก็ไม่อาจจะมีความสามารถ จะพบปฏิปทานี้ได้ ต้องบำเพ็ญบารมีเต็มเปี่ยมอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น จึงจะเจอเจอปฏิปทาที่เป็น เครื่องมือละตัณหานี้ได้ เป็นอย่างนี้ โดยเหตุนั้นเวลาที่พระองค์ทรงแสดงธรรม หมวดธรรมต่างๆก็เป็นเครื่องบอกอยู่แล้วแต่ทำไมถึงไม่สำเนียกกันและยังเอามาเผยแผ่กันอยู่ได้ เกี่ยวกับการเจริญฌานเข้าใจว่าเจริญฌานและละกิเลสได้ นะเห็นไหมพระพุทธเจ้าทรงแสดงหมวดกิเลสต่างๆหลายหมวด มีชื่อของกิเลสที่เป็นความยินดีติดใจในฌาน อย่างสังโยชน์สิบ กามราคะสังโยชน์ปฏิฆะสังโยชน์ และอะไร รูปราคะสังโยชน์อรูปราคะสังโยชน์อย่างนี้เป็นต้น สังโยชน์กิเลสเครื่องผูกสัตว์ให้ติดอยู่กับทุกข์ เป็นอันรวมเอารูปราคะคือความยินดีในรูปฌาน ด้วยอำนาจของการเล็งเห็นสุขความยินดีในอรูปฌานก็ด้วยอำนาจของความ เล็งเห็นสุขนั่นแหละ ว่าเป็น สังโยชน์เครื่องผูกสัตว์ให้ติดอยู่กับทุกข์ สังโยชน์สองตัวนี้นะก็เป็นชื่อ ของตัณหานั่นแหละเกิดมีบทบาทเกี่ยวกับผูกสัตว์ให้ติดกับทุกข์ก็ไปอีกเป็นอีก สังโยชน์ไป แล้วก็ สมุทัยนี้ เราละได้แล้วนี่คือ กตญาณ ละได้แล้วคือยังไง ละได้แล้วนะ ละได้แล้วเมื่อไหร่ เมื่อถึงนิพพานเหมือนกัน ทุกเป็นอันจะกำหนดรู้ก็ต้องถึงนิพพาน สมุทัยนะละได้ก็ต่อเมื่อถึงนิพพาน ถ้ายังไม่ถึงก็ยังต้องปฏิบัติต่อไปอีกสมุทัยยังอยู่ถึงเมื่อไหร่นั่นแหละตัด เพียงแต่ว่าไม่อาจจะตัดสิ้นเชิงได้ ตัดเป็นส่วนๆกันไปก่อน มรรคแรกก็ส่วนหนึ่งมรรคที่สองก็ส่วนหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับจะมรรคไหนมรรคไหนขึ้นชื่อว่ามรรคญาณแล้วก็ต้องเป็นญาณที่ ถึงนิพพาน เป็นอย่างนี้ พอมรรคที่สี่เกิดขึ้นทำพระนิพพานให้แจ้งคราวนี้ก็ตัดไม่มีเหลือเลย ผู้ปฏิบัตินั่นแหละย่อมรู้นะครับตอนที่ ทำพระนิพพานให้แจ้งถึงนิพพานอยู่นะครับ ว่า สมุทัยนี้เราละได้แล้ว เราละได้แล้ว ไม่มีหรอก พอไปถึงมรรค บรรลุเป็นพระ อริยะบุคคลแล้วเข้าไปถามอาจารย์ว่าท่านอาจารย์ผมละตัณหาได้มั่งหรือเปล่าเนี่ย มัน <laughs> ไม่มีนะครับ <laughs> ก็ของพวกนี้ก็เรียกว่าปัจจัตตั้ง กายบรรลุคนนั้นรู้ <laughs> อ่าแล้วก็ นิโรธคือพระนิพพานก็อย่างนั้นนะครับนี้นิโรธก็คือนี้พระนิพพาน นิโรธนี้มีกิจกระทำให้แจ้ง คำว่ากระทำให้แจ้งก็คือยังไง ทำให้แจ้ง บรรลุนั่นเอง บรรลุนั่นแหละเรียกว่าทำให้แจ้ง เหมือนเมื่อก่อนนะ ปกปิดอยู่นะครับ ก็เหมือนกับตอนนี้เหมือนกับว่าเปิดมือที่ปิดอยู่ให้เห็นประจักษ์ ว่าอะไรอยู่ในฝ่ามือนี่ทำให้แจ้งให้เป็นอย่างนี้ เพราะความรู้เกี่ยวกับนิพพานมีอยู่สองอย่างไง เขาเรียกว่าอนุมานพุทธิกับปัจจักขพุทธิ อนุมานพุทธินะคือรู้ตามคนอื่นเขา รู้ตามพระพุทธเจ้ารู้ตามบัณฑิตคือรู้ตามที่ท่านบอกว่านิพพานเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ซึ่งความรู้นั้นเป็นความรู้ที่ถูกต้องเหมือนกันนะ แต่ว่าอย่างนี้ก็เรียกว่าโดยอนุมาน อนุมาน ถ้าประจักษ์นั่นถึงเอง อย่างที่เคยอุปมาไว้เยอะแยะหลายครั้งหลายหน ไอ้ที่ชัดเจนก็คือว่าเหมือนอย่างเราไม่เคยชิมมะนาวไม่รู้รสมะนาว ไปถามคนรู้เขาเขาบอกมะนาวมีรสเปรี้ยว นี่เป็นความรู้ที่ถูกต้องไหม มะนาวมีรสเปรี้ยวอ่านั่นน่ะสิ เออแล้ว แล้ว ต่อมา เราเห็นผลมะนาววางอยู่ถามก็ว่านี่อะไรนี่มะนาว อ๋อนี่แหละที่เขาบอกว่ามีรสเปรี้ยวเหมือนกันนั่นแหละลองชิมดูสิก็หั่นเพียงชิ้นเล็กๆใส่ปาก รู้ไหมว่ามันเปรี้ยว รู้ รู้คราวนี้กับรู้คราวก่อนเหมือนกันไหมตามที่เขาบอกไม่เหมือน คราวนี้ก็เรียกว่าประจักษ์ ประจักษ์พุทธิ ความรู้ของปุถุชนเกี่ยวกับพระนิพพานเป็นอนุมานพุทธิ เราเรียนปริยัติเรารู้ว่าพระนิพพานเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่เมืองแก้วเมืองสวรรค์อะไรสักหน่อยนะโม้ทั้งนั้นไอ้พระพวกนั้นอะไร <laughs> ที่จริงเป็นธรรมที่เป็นที่ดับทุกข์อ่าอะไรต่ออะไรนะครับ ก็ว่าไปตามที่เรียนที่ได้ยินได้ฟังมา แต่ไม่ใช่เรียนได้ยินได้ฟังมาจากหลวงพ่ออาจารย์พวกนั้น เรียนมาจากตำรับตำรา ที่เป็นแบบเป็นแผนที่ถูกต้อง เหมือนกันเลย พอปฏิบัติสามารถจะทำวิปัสสนาปัญญาก้าวหน้าไปตามลำดับ จนถึงได้ คราวนี้เขาเรียกว่ารู้โดยประจักษ์ ว่านิพพานเป็นอย่างนี้ไม่ขึ้นอยู่กับชื่อไม่ขึ้นอยู่กับโวหารไม่ขึ้นอยู่กับอะไรทั้งนั้น แล้วก็นิโรธนี้เราทำให้แจ้งแล้วก็เกี่ยวกับว่าเออตอนนั้นน่ะ มีพระนิพพานเป็นอารมณ์จริงๆ ตอนที่มรรคเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มีพระนิพพานเป็นอารมณ์จริงๆรู้สิมีนับนิพพานเป็นอารมณ์แล้วยังไม่รู้อีกเลย เมื่อแต่กี้ผมไปรู้อะไรไม่รู้ท่านอาจารย์มันนิ่งๆอะไร อ๋อปฏิบัติถูกมาตั้งหลายวันแล้วไอ้นิ่งๆมันเป็นยังไงมันใสมันโปร่งมันอะไร อาจารย์ก็บอกว่าก็ถึงนิพพาน อ๋อถ้างั้นอีฉันถึงนิพพานเลยเลยผมถึงนิพพานแล้วเหรอว่างั้น นะถึงนิพพานทั้งทีไม่รู้ว่าโอ้โหตาผู้คนเหนื่อย <laughs> ต้องรู้สิครับ รู้นะเป็นยังไงรู้นั่นก็เรียกว่าถึงนิพพาน บางทีนะผู้ปฏิบัติมันน่าขันซะจริง ประพฤติปฏิบัติอยู่หลายวันไปรายงานอาจารย์ เอ๊ะแกชื่อคุณนายอะไรก็ตายไปนานนับถืออาจารย์แกปฏิบัติแบบยกกองไงนั่น คุณนายนะไม่รู้ตัวเองนี่มันขั้นสองเลยนะ คุณนายก็ตกใจขั้นสองเจ้าหรือเจ้าค่ะขั้นสองของแกนะก็คือ วิปัสสนาญาณขั้นสองเห็นปัจจัยปัจจยปริคหญาณอ๋ออีฉันได้ ปัจจยปริคหญาณแล้วเลย ไม่ใช่อย่าพูดแบบเจียมตัวอย่างนั้นนักสินะอาอาจารย์ว่าขั้นสองโลกุตระโอ้ยา ขั้นสองโลกุตระก็คือสกทาคามี ยังไม่รู้อีกว่าตัวเองเป็นพระสกทาคามีเจ้าพระคุณเฮ้ยยังเข้าใจว่าได้ญาณต้นๆเนี่ย <laughs> พูดง่ายๆว่าจะรู้ว่าได้บรรลุญาณต้องไปถามอาจารย์แล้วกัน พูดง่ายๆว่าเอามะนาวใส่ปากแล้วไปถามเขาอีกมะนาวเนี่ยเป็นอย่างไรที่กับผมอมอย่างนี้มันรสเป็นยังไงอย่างนี้อีกเลยแล้วกัน ไอ้ที่เขาบอกอะไรมันเป็นเพียงโวหารนะมันไม่ใช่สภาวะ เขาจะเปลี่ยนก็ได้นะครับเขาไม่เรียกว่าเปรี้ยวก็ได้ แต่ว่าเป็นที่รับรู้กันในหมู่คนใช้ใช้ภาษานี้ว่าเปรี้ยวนะมันเป็นอย่างนี้ รับรู้กันแต่ของจริงมีอยู่ แต่สภาวะที่เรียกว่าเปรี้ยวถ้าเป็นฝรั่งมันจะเรียกว่าอะไร เป็นคนจีนเรียกว่าอะไร ต่างกัน ทั้งทั้งที่สภาวะเป็นอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นพอบรรลุก็จริงๆนะทำให้แจ้งก็จริงๆเนี่ย สภาวะที่บรรลุมันเป็นอันเดียวกันจะเรียกว่าอะไรอะไรก็เถอะ พระพุทธเจ้าเสด็จจาริกไปแสดงธรรมข้างนั้นข้างนี้ ทรงแสดงโดยภาษาเยอะแยะมากมายหลายภาษา ไม่ใช่เฉพาะภาษาบาลีหรือภาษามคธเท่านั้น แต่ก็เป็นเหตุให้คนเหล่านั้นฟังธรรมแล้วได้รู้แจ้งแทงตลอดธรรมเป็นอันเดียวกัน จะพูดว่าอะไรก็เถอะเนี่ยนะครับ ไอ้ลักษณะแข็งๆนี่แหละนี่แหละคือธาตุดิน เห็นไหมคนจีนมาจับก็แข็งคนไทยก็จับก็แข็งฝรั่งก็จับก็แข็ง ไอ้สภาพ ที่เป็นอย่างนี้ที่คนไทยเรียกว่าแข็ง คนอื่นภาษาอื่นก็เรียกไปตามภาษาเขาแต่ไอ้อันเนี้ยมันมีจริง ฉันใดฉันนั้น แล้วก็มรรคก็เหมือนกันนี้มรรค นี้มรรค หรือว่านี้คือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจพูดได้เต็มอย่างนี้ก็ได้ นี้มรรคนี่คืออะไร นี้นั่นคืออะไร องค์แปดไง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะเป็นต้นนะ กลัวว่านับตกไม่ครบหรือว่าเกิน <laughs> รวมแล้วแปดกันแล้วกันนะครับนั่นแหละ นะนี่มรรค เพราะเวลาบรรลุแม้ขณะเดียวกันก็เถอะนะครับ แต่องค์แปดนั้นประชุมพร้อมกัน เป็นโลกุตระ แต่ตอนที่ปฏิบัติกว่าจะถึงความเป็นโลกุตระเป็นโลกีนะไม่เกิดไม่พร้อมกันก็ได้ แล้วก็เกิดซ้ำๆซากๆหลายครั้งหลายหน เกิดอยู่เจ็ดวันเกิดอยู่แปดวันเกิดอยู่เดือนเกิดอยู่ปีแล้วแต่ระยะเวลาของการปฏิบัติ จนกระทั่งบรรลุแต่ตอนบรรลุเกิดเพียงขณะจิตเดียวพร้อมกันทั้งแปด จิตนั้นเขาก็เลยเรียกว่ามรรคจิตไปไง แปลว่าจิตที่ประกอบกับองค์มรรคเรียกว่ามรรคจิต เป็นอย่างนี้ นี่แหละ นี่คือมรรค และมรรคนี้มีกิจต้องทำอะไร เหลืออยู่กิจเดียวนะเจริญ เจริญนะก็หมายความว่าทำให้เกิดถ้ายังไม่เกิด พอเกิดแล้วก็ยังทำเพิ่มพูนอีก พอเกิดยังไม่เกิดแล้วก็เกิดขึ้นมรรคนั้นเรียกว่าอะไร โสดาปัตติมรรค ถ้าเพิ่มพูนล่ะ อ่าก็สกทาคามีมรรคเป็นต้นแต่ก็รวมเรียกว่าเจริญด้วยกันหมด มรรคนี้ต้องเจริญไม่งั้นทำกิจผิดพลาด ไปเที่ยวทำอะไรกับมรรคก็ไม่รู้ นี่คืออริยมรรค เวลานี้มันมีมรรคอื่นแทรกเข้ามา คือมรรคง่ายกับมรรคมาก <laughs> มรรคง่ายนะก็คือว่าไม่ต้องไปทำอะไรมากหายใจเข้าพุทหายใจออกโธสักเจ็ดแปดวันก็สำ เป็นพระอริยบุคคลเป็นอรหันต์ได้ พระพูดเองนะครับอย่างนี้ก็เรียกมรรคง่าย แต่มรรคมากล่ะ นะถ้าทำอย่างนี้แล้วจะไปเกิดในเทวดาชั้น ดาวดึงส์ มีเสวยทิพสมบัติมากมายอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ถ้าหากว่าบรรลุอีกสักมรรคหนึ่งว่างั้นสูงส่งกว่านั้นอีก โน่นมา ไปนิมมานรดีนั่นแหละดุสิตอะไรต่ออะไรว่าอย่างนี้ก็เรียกว่ามรรคมาก อริยมรรคไม่ใช่เป็นอย่างนั้น เป็นไปเพื่อประโยชน์คือการกำจัดกิเลสอย่างเดียวเท่านั้น และก็มรรคนี้เรา ได้เจริญแล้วได้เจริญแล้วคืออะไรรู้ได้หรือยังไงได้เจริญ เจริญเพื่ออะไร ก็เพื่อถึงนิพพาน เวลานี้ถึงแล้วเพราะฉะนั้นเวลาถึงนิพพานนั่นแหละ บุคคลผู้นั้นท่านผู้เป็นพระอริยะบุคคลผู้นั้น สามารถจะ ยืนยันตนเองได้โดยตนเองว่า มรรคนี้เราได้เจริญแล้ว เป็นอย่างนี้ นี่คือปริวัติสาม ในอริยสัจสี่เพราะฉะนั้นจึงเป็นญาณสิบสองไง สามแตกไปตามอริยสัจซึ่งมีสี่ก็เป็นสิบ สองไปนะเรียกว่าอาการ อาการแปลแตกกระจายนั่นเอง ฉันนั้นเหมือนกันนี่คือองค์ที่สามแห่งเรือที่พึงถือเอา ขอถวายพระพรพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงเป็นเทพยิ่งเราเทพทั้งหลายทรงภาสิทธิความข้อนี้ไว้ในสัจจะสังยุต ในสังยุตตนิกายอันประเสริฐว่า วิตกเกณตาจะโขตุมเหภิกเวอีทังทุกขันติวิตกเกยาถะอย่างนี้เป็นต้น แปลว่าดูกระภิกษุทั้งหลายพวกเธอเมื่อจะดำริพึงดำริว่านี้ทุกข์พึงดำริว่านี้ทุกขสมุทัยพึงดำริว่านี้ทุกขนิโรธ พึงดำริว่านี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาดังนี้เถิด ดังนี้ ผมเห็นใจคนที่ศึกษานะครับ พอมาเจอคำพูดอย่างนี้เขาก็ต้องเข้าใจว่า เรื่องรู้อริยสัจมันเรื่องนึกเอาพระดำริมันแปลว่าคิดแปลว่านึก นึกเอาว่านี่เนี่ยมันเป็นทุกข์นะทุกข์อย่างนั้นอย่างนี้ ก็แล้วก็นึกเอาอีกว่านี่ตัณหานี่เองนะเป็นเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์อะไรอย่างนี้ ขอให้ทราบคำอธิบายที่เป็นเป็นหลักการนะ อันนี้พระพุทธเจ้าพูดย่อแก่ภิกษุทั้งหลายที่เข้าใจเนื้อความเรื่องนี้อยู่แล้ว ไม่ให้คิดเรื่องอื่นนอกลู่นอกทาง คำว่าเมื่อจะดำริพึงดำริว่านี้ทุกข์ ดำริมี คือไอตัวสภาวะธรรมคืออะไรทราบไหม ดำริ วิตก ธรรมชาติที่ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ เพราะฉะนั้นคำว่าเมื่อจะดำริพึงดำริว่านี้ทุกข์ก็คือว่าเมื่อจะดำริคือเมื่อจะ มีวิตกยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ก็พึง ขึ้นสู่อารมณ์ที่เป็นเหตุให้รู้ว่านี้ทุกข์ อารมณ์นั้นก็คืออุปาทานขันธ์ ไม่ใช่นึกว่าเป็นทุกข์ไปเลยข้ามขั้นข้ามตอน ยังไม่ทันได้มีทุกข์เป็นอารมณ์เลยแล้วไปรู้ได้ยังไงว่านี้ทุกข์ เพราะฉะนั้นอาการรู้ของจริงมันต้องมีวัตถุซะก่อนสิ ทุกข์อยู่ที่ไหนลอยๆแล้วมารู้ว่าวันนี้ทุกข์ได้ยังไง ก็ต้องมีการยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ที่เป็นอุปาทานขันธ์ซะก่อนแล้วก็เกิดความรู้ติดตามมาวันนี้ทุกข์ เหมือนกันหมดพึงดำริว่านี้ทุกขสมุทัยพึงดำริว่านี้ทุกขนิโรธเป็นต้นความหมายก็เป็นอันเดียวกัน พูดง่ายๆว่าทีแรก วิตกยกจิตขึ้นสู่อารมณ์นะเกิดปัญญาเห็นว่า ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อย่างนี้ก่อน แล้วก็ เวลาเห็นอย่างนี้สมุทัยก็ค่อยๆ ถูกละไปตามลำดับ ก็ย่อมทราบทีเดียวว่าเออสมุทัยนี่ ตัณหาซึ่งเป็นสมุทัยนี่แหละ เราละ กำลังละอยู่โดยการละเป็นตทังคะประหารชั่วคราวไปก่อนอย่างนี้เป็นต้น พูดรวมทั้งสี่อริยสัจ ก็พูดได้อย่างนี้ว่าทีแรก ดำริคือมีวิตกยกขึ้นสู่อารมณ์มีอุปาทานขันธ์ห้าเป็นต้นแล้วรู้ว่านี้ทุกข์ ตอนหลังก็ วิปัสสนา มรรคญาณบรรลุมรรคญาณ วิตกในมรรคญาณยกขึ้นสู่อารมณ์คือพระนิพพาน แล้วรู้อริยสัจทั้งสี่ว่านี้ทุกข์นี้สมุทัยนี้รุนิโรธนี้มรรค เพราะความรู้ของมรรคญาณไม่ได้เกี่ยวกับเป็นอารมณ์นะเกี่ยวกับทำกิจอริยสัจเสร็จสิ้น เป็นอารมณ์เขามีอย่างเดียวเท่านั้นคือพระนิพพาน มรรคญาณมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ แต่ที่บอกว่าแทงตลอดอริยสัจสี่ ไม่ใช่แทงตลอดโดยการกระทำให้เป็นอารมณ์ทั้งสี่ ญาณเดียวกันจะมามีอารมณ์ได้สี่ได้ยังไง เราเรียนใน อภิธรรมจิตดวงเดียวมีอารมณ์ได้อย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นไอ้ที่เขาบอกว่าแทงตลอดอริยสัจสี่รู้อริยสัจสี่ ที่เขาบอกว่ารู้อริยสัจสี่นะครับ ทำกิจของอริยสัจสี่สำเร็จเท่านั้นเอง ถ้าพูดถึงอารมณ์มรรคญาณมีอารมณ์เดียวคือนิโรธหรือพระนิพพานเท่านั้น เป็นอย่างนี้
อาจารย์จะถามนิดหนึ่งนะอย่างกรณีที่ทำกำหนดแต่ละอย่างสี่อย่างอย่างเงี้ยกำหนดแต่ละอย่างหรือแต่ละวิถีแล้วพอพอตอนที่บรรลุมรรคนี่ ทั้งสี่อย่างนั้นจบแล้วอย่างนั้นหรือเปล่า
อ่า พอมรรคนะก็เรียกว่าทำนิโรธให้แจ้ง นะ พอตอนทำนิโรธให้แจ้งนะมรรคญาณที่พูดทำนิโรธนั่นแหละนั่นแหละ เรียกว่าถูกเจริญ คือทำให้เกิดขึ้น อย่างนี้เป็นต้น เพราะเวลานั้นพระนิพพาน ที่เป็นอารมณ์ก็ดีมรรคก็ดีเป็นโลกุตระด้วยกัน เกิดพร้อมกันอย่างนี้ใช่ไหมนิโรธเกิดพร้อมกับมรรคมรรคเกิดพร้อมกับ นิโรธอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ใช่
พอ
อ่า
ละอย่าง
นะนิโรธไม่ได้เกิดเพราะเหตุเพราะปัจจัยอะไรอย่าไปพูดว่าเกิดว่าดับอะไรนะ นิโรธเกี่ยวกับพระนิพพานเอาเป็นว่าเป็นอารมณ์ของมรรคที่เราอบรม ไอ้ตัวมรรคนั่นแหละเกิดเกิดและมีนิโรธเป็นอารมณ์ <laughs> เป็นอย่างนี้นะมีนิพพานเป็นอารมณ์ ทุกสมุทัยเนี่ยพ้นมาแล้วเพราะว่าทุกสมุทัยเนี่ยเป็นโลกี แต่ชื่อว่ากำหนดรู้แล้วละแล้วก็ต่อเมื่อนี่แหละมรรคญาณเกิดขึ้นกระทำ นิโรธหรือนิพพานให้เป็นอารมณ์นี่เอง ก็ฟังยากสักหน่อยนะแต่หากว่าคนที่ไม่ได้ เรียนด้านปรมัตถ์มาบ้างตามสมควรจนกระทั่งไม่ได้ ฟังธรรมเกี่ยวกับอริยสัจสี่ มาเลยอย่างนี้ก็ลำบาก แต่ก็พอจะ เข้าใจได้นะเป็นเงาเงาลางลางไปก็ยังดีนะอืม
นิโรธมักเป็นโลกุตระ
แล้วแล้วก็พวกที่เรียนอภิธรรมฟังอริยสัจว่า อย่าเข้าใจว่าโอ้แจ๋วแล้วฉันไม่ไม่ได้ยังไม่ได้
อาจารย์คะทุกสมุทัยเป็นเป็นโลกีและนิโรธกับมรรคเป็นโลกุตระ
ถูกครับถูก
อาจารย์ครับ เอ่อขออนุญาตเรียนถามนะตกลงว่าหมายถึง เอ่อ แต่ละมรรคญาณที่เกิด
ครับ
ในอริยสัจสี่เนี่ยนะคะ
ครับ
จะต้องเข้าไป ปริทำปริวัติสามที่ ทุกแต่ละมรรคญาณที่เกิด
ถูกครับ ถูก อ่าอย่างที่ถามอย่างนี้ดี มรรคญาณแรกก็โสดาปัตติมรรคญาณนี่ก็มีนี่แหละ อ่าก็มีอย่างนี้ครับ
ต้องปริวัติสามด้วยหมดก่อน
มีปริวัติสามอาการสิบสอง
และถึงจะว่าสำเร็จหนึ่งโสดาปัตติมรรค
ครับผม ครับ นั่นแหละที่บอกว่าทุกนี้เราได้กำหนดรู้แล้ว นี่นะนั่นก็คือว่า ถึงพระนิพพานแล้วด้วยโสดาปัตติมรรคญาณ นะต่อมาก็ทำนองนี้ดี ก็ยัง ทุกเราได้กำหนดรู้แล้วอย่างนี้แหละอีก เป็นอย่างนี้เพราะว่าการที่จะบรรลุเป็น อริยบุคคลนะก็ต้องอาศัยมรรค สี่ แต่ละมรรคมรรคแรกโสดาบันมรรคที่สองสกทาคามีอะไรอย่างนี้ ขึ้นชื่อบรรลุมรรค มีแต่การทำกิจอริยสัจด้วยกันทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าทำกิจอริยสัจเฉพาะมรรคแรกโสดาปัตติมรรคนะ พอจะบรรลุเป็นพระสกทาคามีต้องไปทำอย่างอื่น ไม่ใช่ เช่นว่าจะเอาเรากำหนดรู้ ทุกข์และสมุทัย ทำด้วยโลดให้แจ้งเจริญมรรค สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ยังมีกิเลสเหลือต้องปฏิบัติต่อ และไปทำอะไรถึงจะสำเร็จเป็นพระสกทาคามีได้ ไม่มีนะครับไม่มี ว่าจะต้องไปประกอบอาชีพข้าราชการสักพักอะไร อันนี้ไม่มีนะครับ หรือว่าไปนอกไปศึกษามาก ทำปริญญาด็อกเตอร์ซะก่อนแล้วก็ค่อยเป็นพระสกทาคามีอย่างนี้ไม่มีก็ทำเหมือนกัน บรรลุโสดาปัตติมรรคมาอย่างไงจะบรรลุสกทาคามิมรรคก็อย่างนั้น เป็นเพียงแต่มรรคนั้นสูงกว่าเท่านั้นสูงขึ้นไปจนกระทั่งสูงที่สุด สูงที่สุดอะไรนะ อารหัตตมรรค นะครับเอาพักกันสักสิบนาทีหมดเวลา